ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ กับรายการ หมอนรองกระดูกทับเส้นรักษาได้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้ก็จะมา สอนนะครับท่านผู้ชมนะครับรักษาเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกหลังนะครับรายการผมเนี่ยก็จะเกี่ยวกับ หมอนรองกระดูกหลังหมอนรองกระดูกคอเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าใครมีอาการที่หมอนรองกระดูกคอก็จะปวดคอร้าวลงแขนใต้รักแร้นะครับเข้าข้อศอกแล้วก็ชาฝ่ามือนะครับถ้าเป็นมากขึ้นก็จะขึ้นหัวนะครับมึนหัวปวดเบ้าตานะครับ ส่วนใครก็ตามที่เป็นที่หลังนะครับก็จะมีอาการปวดลงไปในสะโพกนะครับ ในเบ้าก้นก้นกกแล้วก็พุ่งลงขานะครับมันจะแยกกันนะคอกับหลัง2ส่วนนะครับก็มีวิธีรักษาทั้ง2ส่วนเลยนะครับแต่วันนี้สำหรับหมอนรองกระดูกหลังนะครับ ก็แสดงความดีใจกับหลายๆท่านก่อนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับ โชคดีมากๆนะครับที่เข้ามาเจอกันนะครับเพราะนี่คือ วิธีรักษานะครับให้ท่านผู้ชมนั้นหายทรมานนะครับจากหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับถ้าทำตามผมเนี่ยอย่างเคร่งครัดทำทุกวันนะครับ แล้วทำสำเร็จนะท่านผู้ชมหายแน่นอนและกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมแน่นอนนะครับ มาเริ่มกันดีกว่านะครับ หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับเดี๋ยวผมทำท่าให้ดูก่อนแล้วผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าเหตุใดต้องทำท่านี้นะครับแต่นี่คือท่ารักษาที่คนนำไปทำนะครับแล้วมีอาการดีขึ้น มากๆหลายๆคนนะถ้ายังไม่เชื่ออ่านคอมเมนต์ใต้คลิปก่อนก็ได้นะก็จะมีคนที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายเขาจะมาลงคอมเมนต์ให้นะท่านผู้ชมอ่านเพื่อการตัดสินใจว่าเราจะทำตามดีไหม น่าเชื่อถือมากแค่ไหนนะครับมาดูวิธีการรักษาก่อนนะครับ วิธีรักษาครับนี่คือท่ายืนนะครับท่านผู้ชมผมจะสอนเป็นเคสๆไปนะ เริ่มจากท่ายืนในคลิปนี้นะคลิปหน้าจะเป็นท่านอนโอเคไหมดูท่ายืนก่อนนะครับท่ายืนเนี่ยให้เรานะครับอ้าขา 45 องศานะครับจากนั้นให้ใช้มือนะครับนิ้วชิดติดกันแบบนี้หันเข้าหากันแบบนี้นะครับ แล้วเอาสันในมือตรงนี้นะบริเวณนี้นะครับไปไว้ที่ขอบกางเกงในครับ แล้วใช้อุ้งมือเนี่ยดันหน้าขา มือจะหันเข้าหาอย่างนี้45นะมุมเดียวกับขอบกางเกงในเลยนะครับจากนั้นท่านผู้ชมนะครับย่อเข่าลงไปอย่างนี้ครับ ย่อแขนทั้งสองข้างก็จะดัน ตัวเองตรงแบบนี้นะครับแขนทั้งสองข้างจะต้องดันตัวเองตรงแบบนี้นะครับจากนั้นก็ให้ก้มลงไปแล้วเข่าก็ตึงแบบนี้นะครับก็จะอยู่ท่านี้แหละนะดูไกลๆหน่อยนะก็อยู่ท่านี้นะครับ จากนั้นท่านผู้ชมเนี่ย <coughs> ให้โยกครับ30 ครั้งนะครับเวลาโยกห้ามกั้นลมหายใจห้ามเกร็งนะครับก็โยกไปครับ1 2 3 4 5เวลาโยกลงไปเนี่ยพอลงปุ๊บก็ให้ผลักแขนไปด้านหลังพอโยกลงไปก็ผลักแขนไปด้านหลังโยกลงไปก็ผลักแขนไปด้านหลังนะครับเพื่อที่จะให้กระดูกสันหลังนั้นนะมันยืดออกมันจัดระเบียบใหม่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะว่ายืดออกแบบไหนนะครับแต่ตอนนี้ให้ดูวิธีทำก่อนนะครับ จะ <coughs> ได้ไม่เสียเวลานะครับเห็นไหมแขนตรงทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็โยกไป30 ครั้งครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โยกให้ครบ30 ครั้งนะครับ พอเสร็จ30 ครั้งก็ย่อเข่าแล้วก็ดันตัวเองขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ทำตอนเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน3เวลา ทำให้ครบ3เวลา4เวลานะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน4เวลาถ้าท่านผู้ชมทำครบ4เวลารอบละ30ครั้งได้เนี่ย มันจะส่งผลให้ท่านผู้ชมนั้นเนี่ย เบาปวดเบาทรมานจาก อาการหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น แล้วถ้าเกิดใครทำท่านี้แล้วได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนดังกรึบ กระดูกสันหลังจะแยกออกจากกันนะครับดังกรึบ ท่านจะโล่งแล้วก็หายปวดเลยนะครับ ซึ่งนี่คือเป้าหมายในการทำท่านี้นะครับคือทำให้ได้ยังไงก็ได้ ตามที่ผมสอนนะยังไงก็ได้หมายความว่าท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนก็ได้อาจจะทำเวลาไหนก็ได้นะครับ อาจจะไม่ต้องทำครบ30ครั้งก็ได้นะครับจะ15ครั้งก็ได้ถ้ายังปวดมากๆอยู่นะไม่ต้องทำเยอะก็ได้เพียงแต่ว่าต้องจับเหลี่ยมให้ได้ ให้ได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนตัวให้ได้มันจะดังกึบเดียวก็ได้ถ้ามันดังกึบเป็นลูกระนาดมันจะดีมากๆนะครับนี่คือเป้าหมายของเรานะฮะ คราวนี้ผมจะมาอธิบายก่อนนะว่าเอ๊ะทำไมจะต้องทำท่านี้และให้กระดูกสันหลังเคลื่อนเพื่ออะไรนะครับ เราจะพูดกันถึงเชิง กายภาพก่อนนะ <coughs> นี่คือรูปลักษณ์ของหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับท่านผู้ชมต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าเอ้ยเราควรจะทำยังไงแล้วก็ทำเพื่ออะไรแล้วไม่ควรทำอะไรนะครับ <coughs> กระดูกสันหลังคนเรานะครับมันจะเรียงกันยาวหลายข้อมากเลยนะครับแล้วคราวนี้แต่ละข้อเนี่ยมันจะมีวุ้นครับ วุ้นตัวนี้คือหมอนนะครับหมอนรองกระดูกนั่นเองนะครับลักษณะเป็นวุ้นมันจะรองกระดูกไว้ครับแต่ละข้อเลยเพื่อไม่ให้กระดูกชนกันนะครับเพื่อให้กระดูกเราโค้งงอได้เพราะฉะนั้นมันสำคัญไหมมันสำคัญมากๆเลยนะครับหมอนรองกระดูกนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมห้ามไปเฉือนไปผ่าไปเอามันออกเพราะมันสร้างใหม่ไม่ได้แล้วนะครับมันสร้างใหม่ไม่ได้แล้วนะหลายๆคนเนี่ย เอาออกไปปุ๊บเนี่ยต้องไปทำหมอนรองกระดูกเทียมขึ้นมาใส่ซึ่งมีราคาที่แพงมากนะเป็นแสนนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นรักษาไว้ให้ดีนะครับเอาละคราวนี้ตัวมันเองเนี่ยชอบไหลออกมาครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันไหลออกมาได้เพราะอะไรนะครับแต่ตอนนี้รู้ก่อนว่ามันชอบไหลออกมาเวลาไหลออกมามันก็มีไหล2แบบนั่นคือไหลแบบปิ้นถ้าปิ้นแบบนี้รักษาง่ายมันจะปิ้นออกมานิดเดียวครับจากกระดูกสันหลังเรานะครับเวลาท่านผู้ชมไปทำฟิล์มเอ็กซเรย์หรือ MRI ก็ตามนะก็จะเห็นว่ามันปิ้นออกมานิดเดียวครับแล้วมันก็ไปพิงเส้นเลือดเส้นประสาทพอมันเดินเส้นเลือดเส้นประสาทปุ๊บเนี่ยมันจะมีอาการดังนี้ฟังดีๆนะครับ มันจะมีอาการชาที่ฝ่าเท้าเพราะเลือดไปเลี้ยงน้อยมันก็เลยชาครับ โดนเส้นประสาทด้วยมันจะมีอาการปวดทรมานที่บั้นเอวครับปวดในสะโพกนะครับแล้วก็เข้าไปในก้นกก นะครับคราวนี้ในแก้มก้นอาจจะมีลูกกลมๆอยู่ข้างในเอามือคลึงๆดูนะลูกอะไรกลมๆมันคือกล้ามเนื้อที่หดตัวไม่ต้องตกใจนะครับคราวนี้มันจะร้าวลงขาแล้วมันจะปวดร้าวลงขาชาฝ่าเท้าอย่างที่ผมพูดนะครับคราวนี้หนักเข้าหนักเข้าเนี่ยมันจะเดินไปไกลไม่ได้ละเดินไปประมาณได้สัก เมตร2เมตรต้องนั่งละเพราะปวดมากๆนะครับบางคนถ้าฝืนเดินไปตัวจะเอียงแบบนี้เลยครับเดินเสียบุคลิกทันทีนะครับ ถ้าปล่อยให้เรื้อรังไปอีกเนี่ยมันก็จะทวีความรุนแรงขึ้นนะครับนี่คืออาการของมันนะครับแต่ที่ผมพูดเนี่ยแค่ปิ้นนะรักษาง่ายครับทำท่าผมมันจะกลับมาได้เพราะมันยังไม่หลุดออกไปจากเบ้านะครับคราวนี้เราจะมาพูดถึง กรณีที่2นั่นก็คือไหลออกไปทั้งยวงอันนี้สำคัญละคนเป็นเยอะ แล้วก็หายยากรักษายังไงก็ยากที่จะหายนะครับ ถ้ามันออกไปทั้งยวงแบบนี้มันไม่ไปโดนหรือว่าไปพิงนะมันจะไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท ทับทั้งยวงเลยครับ มันจะมีอาการที่เจ็บปวดมากเป็น 2-3 เท่านะครับก็คือปวดในสะโพกร้าวลงขานะครับปวดขาหนีบ ปวดสลักเพชรที่ชาวบ้านเรียกกันนะครับแล้วขาก็จะค่อยๆรีบลงรีบลงเพราะว่าเลือดไปเลี้ยงน้อยขามันเลยรีบลงนะครับจะมีอาการที่ทรมานมากๆทรมานแค่ไหนผมจะยกตัวอย่างนะมันทรมานเหมือนแบบว่าเราปวดฟันกรามทุกคนเคยปวดฟันกรามไหมมันปวดทรมานจริงๆนะแต่มันย้ายจากฟันกรามครับไปไว้ที่เบ้าก้นไว้ที่สะโพกแล้วก็ขาของเราซึ่งมีความปวดที่ใหญ่กว่าเดิมซึ่งมันทรมานมากๆจริงๆใครไม่เป็นไม่รู้นะครับและนี่ก็คืออาการของมันนะครับ ฟังแล้วอาการเหมือนผมเลยเนี่ยผมเป็นหรือเปล่าอันนี้ผมตอบไม่ได้ต้องไปให้หมอเขาตรวจให้ชัดเจนว่าเป็นถ้าเป็นก็มาทำตามผมนะครับนี่คืออาการของมันนะครับเอาละคราวนี้มันไหลออกไปได้ยังไงอ่ะ มันไหลออกไปได้ก็เพราะว่าเราเนี่ย นั่งนานยืนนานยกของหนักบ่อยเอา3สาเหตุก่อนนะมันมีอีกหลายสาเหตุแต่เอา3สาเหตุนี้ก่อน นั่งนานยืนนานแค่ไหนถ้าเกิดคุณนะทำอะไรก็ตามเป็นกิจวัตรประจำวันไม่ใช่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าเป็น <coughs> งานอดิเรก ก็ตามนะถ้าคุณยืนหรือนั่งนานนะเกินวันละ5ชั่วโมงติดต่อกันนะเป็นระยะเวลา 5-10 ปียังไงคุณก็ต้องเป็นโรคนี้นะครับเป็นแน่นอนครับเป็นมากเป็นน้อยก็อยู่ที่ว่าคุณนั้นใช้ร่างกายของคุณ อย่างโหดขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสเป็นสูงนะครับเป็นง่ายที่สุดก็คือการก้มไปยกของโดยผิดรูปแบบนี้เนี่ยก้มไปยกอย่างเงี้ยบ่อยๆ ทำงานอะไรก็ตามแล้วก้มไปยกบ่อยๆนะครับของสิ่งนั้นอาจจะน้ำหนักไม่มากนะครึ่งกิโลก็เป็นได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนั่งนานยืนนานยกของหนักบ่อยๆนะไปดูนะอาชีพของเราอ่ะ มันมีไหมนั่งนานยืนนานอาจจะ ขับรถไกลๆเนี่ยเป็นง่ายๆนะคนที่ขับรถแท็กซี่ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยเป็นเยอะนะครับคนที่นั่งทำงานเกี่ยวกับ งานออฟฟิศเนี่ยเป็นง่ายนะนั่งงานอยู่หน้าโต๊ะคอมนั่งทำงานทั้งวันนะอันนี้เป็นง่ายนะครับคนที่ยืนนานๆนะรปภ. พนักงานในห้างพ่อค้าตลาดนัดอันนี้เป็นง่ายเลยนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ คราวนี้เรารู้แล้วว่าอะไรที่มันทำให้เราเป็นนะอีกหลายๆสาเหตุก็เกิดจากการกระแทกครับที่มันเป็นแบบฉับพลันนะเกิดการกระแทกจากอุบัติเหตุตกจากที่สูงรถล้มรถคว่ำเล่นกีฬาผิดประเภทบิดเอวอย่างรวดเร็วอันนี้ก็เป็นง่ายนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับคราวนี้ เรารู้แล้วหมอนรองกระดูกไหลออกไปทำให้เราเป็น หมอนรองกระดูกไหลไปเพราะว่าตัวเรานั้นทำให้มันไหลนะอันนี้เราก็เข้าใจหมดทุกอย่างละ วิธีรักษาผมก็บอกไปแล้วนะว่า <coughs> ทำยังไงคราวนี้เรามาดูนะว่าไอ้วิธีที่ผมสอนไปเนี่ยมันทำไมถึงทำให้หายได้นะ คือกระดูกเราเนี่ยมันจะชิดติดกันนี่เอาเคสหนักนะคือเคสที่ไหลไปทับทั้งยวงนะเราจะรู้ว่าเวลาเราไปทำ MRI หรือเอ็กซเรย์กระดูกสันหลังเรามันชิดติดกันเลยครับหมอนรองกระดูกจะหายไปประมาณข้อ2ข้อส่วนมากกันจะเป็นกันที่ L4 L5 นะประมาณนี้นะคือต่ำๆเลยนะครับ <coughs> พอมันชิดติดกันแล้วเนี่ยหมอนรองกระดูกตัวเนี้ยมันไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทมันเกิดอาการเช่นนี้ใช่ไหมมันก็กลับไม่ได้ครับเพราะกระดูกมันชิดมันกลับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องง้างกระดูกออกครับ กรึบ มันถึงจะย้อนกลับเพราะมันมีรากใยอยู่ถ้ามันย้อนกลับมันก็คลายเส้นเลือดเส้นประสาทเราก็หาย อธิบายแบบง่ายๆเลยนะเพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำให้มันยืดออกจากกันก็คือท่าที่ผมสอนนี่แหละครับคือท่ายืนทำถ้าท่านผู้ชมทำสำเร็จนะ <coughs> ยังไงก็หายนะครับ แล้วเดี๋ยวท้ายรายการผมจะตอบคำถามให้หลายๆคำถามที่ทุกคนอยากรู้นะครับ อ่ะคราวนี้ผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมดูดีๆนะ นิ้วชิดติดกันอย่าหันออกนะหันเข้านะครับสันแม่มือไอ้สันหัวแม่มือนะไว้ที่ขอบเกงในนะครับทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นย่อเข่าครับแล้วดันแขนทั้งสองข้างให้ตรงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ก้มหน้าแล้วก็เข่าตึงอย่างนี้นะครับแล้วก็โยก30ครั้งครับ โดยผลักแขนไปด้านหลังนะครับ ผลักแขนไปด้านหลังด้วยนะครับให้กระดูกมันยืดออกนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมทำสำเร็จมันจะดังกรึบครับ แล้วท่านผู้ชมก็จะหายนะครับเดี๋ยวท้ายรายการผมจะบอกทุกอย่างเลยนะที่ท่านผู้ชมอยากจะรู้นะครับ อ่ะคราวนี้ เวลาเราทำเนี่ยท่านผู้ชมเราจะต้องวอร์มร่างกายสักหน่อยนึงนะครับก่อนที่จะทำเพราะบางทีมันติดขัดเพราะมันนอนมาทั้งวันแล้วมันเส้นมันยึดนะมันจะทำท่านี้มันก็ลำบากใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็อาจจะการเหวี่ยงเอวอย่างนี้ครับ ให้มันรู้สึกยืด ให้กล้ามเนื้อเรารู้สึกยืดก่อนนะครับ แล้วอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับให้มันรู้สึกยืดก่อนนะครับให้มันยืดก่อนนะครับจากนั้นก็ ทำท่าที่ผมสอนนะครับก้มไปดันแขนขึ้นอย่างนี้นะครับส่ายก้นเล็กน้อยก็ได้ครับส่ายซ้ายขวาเงี้ยให้รู้สึกว่าเส้นมันยืดให้มันหลวมๆนะครับแล้วก็ค่อยทำครับ30 ครั้งนะครับ มันก็จะดีขึ้นทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับอ่ะคราวนี้ท้ายรายการละผมจะบอกทั้งทริคแล้วก็คำถามนะและอะไรควรไม่ควรนะเอาทริคก่อน ทริคในการทำนะครับมันมี3ข้อนะท่านผู้ชมนะ1แขนต้องตรง2อย่ากั้นลมหายใจ3ทำแรงๆเอาทริคแค่นี้ก่อนนะอ่ะมาดูกันทีละข้อนะ1แขนต้องตรงทำไงแขนต้องตรงเพราะว่าหลายๆท่านทำท่าผมแล้วเนี่ยแขนจะงอแบบนี้ครับก้มไปอะยังไงแขนก็งอครับเอาเข้าไปไม่ได้ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจนะฮะเพราะว่ามันจะงอทุกคนนะครับให้ท่านผู้ชมฝึกตามที่ผมสอนนะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนทำแบบนี้แหละแล้วโฟกัสไปที่แขนเพ่งไปที่แขนว่าแขนต้องตรงแขนต้องตรงทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ พอครบ1เดือนเมื่อไหร่แขนท่านผู้ชมจะตรงเองนะแรกๆมันจะงอครับมันจะค่อยๆตรงนะครับ และสิ่งสำคัญนะฮะนี่คือข้อที่1นะเดี๋ยวผมจะบอกข้อที่2นะข้อที่2คือเราอย่ากั้นลมหายใจ ใช่ครับอย่ากั้นอย่าเกร็งเพราะว่าผมต้องการให้ท่านผู้ชมทำแล้วกระดูกมันลั่นใช่ไหมมันจะดังกรึบใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเกิดการเกร็งหรือกั้นนะเพราะว่าคนเราเวลามันเจ็บปุ๊บเนี่ยมันจะเกร็งจะกั้นครับอัตโนมัติเลยเราต้องฝืนครับว่าอย่าเกร็งอย่ากั้น กระดูกเรามันจะเคลื่อนนะครับถ้าเกิดผมเกร็งนิ้วไว้แล้วผมดึงนะมันไม่ดังนะแต่ถ้าเกิดผมไม่เกร็งนะ ดังไหมครับ ดังทุกข้อเพราะฉะนั้นหลักการเดียวกันอย่าเกร็งอย่ากั้นเพื่อให้กระดูกมันลั่นนะครับ อ่ะข้อสุดท้ายแล้วครับคือทำแรงๆข้อที่3เนี่ยนะ1แขนต้องตรง2อย่ากั้นลมหายใจอย่าเกร็งข้อสุดท้ายทำแรงๆทำแรงๆคือทำแบบไหนก็ทำท่านี้เลยครับแต่โยกน้ำหนักให้แรงๆครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แรงๆอย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องกลัวเจ็บไม่ต้องกลัวหลุดยังไงก็เจ็บนะครับ เพราะเราต้องการแรงครับเพื่อจะไปงัดกระดูกออกถ้าผู้ชมทำเบาๆมันก็งัดไม่ออกนะมันต้องแรงๆครับบึก ตามนี้แต่ผมมีข้อแม้ฟังดีๆนะครับมีข้อแม้นะก็คือท่านผู้ชมจะต้องผ่านข้อ1ข้อ2มาก่อนคือท่านผู้ชมต้องมั่นใจก่อนว่าชั้นแขนต้องตรง2ชั้นไม่กั้นลมหายใจแล้วถึงจะไปทำข้อ3ได้นะครับคือทำแรงๆเพราะฉะนั้นข้อ3เอาไว้ทำในเดือนที่2ที่3เมื่อเราฝึกแขนตรงแล้วไม่กั้นลมแล้วเราจึงใส่น้ำหนักแรงๆในเดือนที่2ที่3ทริค3ข้อนี้สำคัญมากๆนะครับจดจำให้ดีนะครับอ่ะต่อไปนะครับก็เป็นคำถามนะแล้วก็ <coughs> ข้อห้ามนะครับ พิเศษให้ตรงนี้อย่างหนึ่ง สมองผมก็แย่นึกไม่ค่อยจะออก คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมท่าที่ผมสอนท่านผู้ชมไปเนี่ยนะครับเริ่มแรกเลยสิ่งที่ได้มาคือความเจ็บปวด ท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะเวลาทำไปปุ๊บทำไมเจ็บมากขึ้นนะจ่าฉันแย่เลยฉันทำได้แค่วันสองวันฉันลุกไม่ไหวเลย เหมือนกันทุกคนครับ ท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องทนกับความเจ็บปวดตรงนี้ไปให้ได้ใน1เดือนแรก ท่านผู้ชมสามารถฝ่าฟันความเจ็บปวดใน1เดือนแรกได้เนี่ยเดือนที่2ที่3มันจะค่อยๆดีขึ้นมันเจ็บเพราะอะไรแขนเรายังไม่ตรงครับมันก็เหมือนกับก้มเฉยๆซึ่งหมอก็บอกแล้วว่าท่านี้ห้ามก้มถ้าคุณเป็นโรคนี้คุณห้ามก้มหมอเขาพูดถูกนะเวลาเราก้มไปแล้วแขนมันงอมันก็จะไม่ช่วยอะไรมากครับแต่ถ้าแขนมันตรงเมื่อไหร่มันจะค้ำเรานึกถึงสะพานนะครับแล้วมีไม้ค้ำเฉียงๆอย่างเงี้ยเห็นไหมนั่นแหละไม้ตรงนั้นแหละก็คือแขนของเราครับถ้าแขนมันงอมันก็จะมีสปริงใช่ไหมเรากดมันก็เหมือนกับเราก้มธรรมดาไม่มีอะไรช่วยแต่ถ้ามันตรงเมื่อไหร่มันจะเป็นไม้ค้ำครับซึ่งมันจะตอกกระดูกสันหลังให้เรายืดออกไป นี่แหละครับหลักการง่ายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ทำแรกๆไม่ต้องกลัวนะว่าจะไม่เจ็บโคตรเจ็บครับเจ็บเป็น2เท่าด้วยแต่ท่านผู้ชมต้องฝ่าฟันไปให้ได้นะครับเพื่อที่จะได้หายเหมือนกับเพื่อนๆที่มาลงคอมเมนต์นะครับอ่ะ ต่อไปคือคำถามละนะคำถามที่สำคัญมากๆและหลายๆคนก็ถามกันเยอะมากเลยนะครับคือผ่าตัดมาแล้วทำท่านี้ได้ไหม คำถามดีนะครับ คือถ้าคุณผ่าตัดมาแล้วมันมี2กรณีนะผ่าตัดแล้วใส่เหล็กถ้าเกิดคุณผ่าตัดแล้วมีเหล็กอยู่ข้างในคุณห้ามทำเด็ดขาดท่านี้เพราะผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอันตรายขึ้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมห้ามไว้ก่อนนะครับคือห้ามทำห้ามเพราะความที่ผมไม่รู้จริงๆนะครับข้อที่2ผ่าตัดมาแล้วแต่ไม่มีเหล็กอยู่ข้างใน ทำได้ไหมทำได้เลยครับแต่ต้องพักฟื้นก่อนนะครับอย่างน้อย6 ถึง 12 เดือนให้มันสนิทจริงๆนะครับให้มันเข้ารูปกันจริงๆแล้วค่อยทำครับ โอเคไหมคำถาม2ข้อนี้ดีมากๆนะครับคำถามต่อไปดิฉันตั้งครรภ์อยู่ค่ะ ได้ประมาณ6 เดือนแล้วด้วยแล้วก็มีอาการที่จ่าบอกแล้วก็ไปตรวจมาแล้วด้วยว่าเป็นดิฉันทำตามจ่าได้ไหมอย่าเพิ่งทำครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอันตรายขึ้นกับน้องในครรภ์เราหรือเปล่าเนาะเพราะฉะนั้นผมห้ามไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งทำคลอดก่อนดีกว่าค่อยทำเนาะตรงนี้ชัวร์นะครับเอาข้อต่อไปอะไรดีทำมานานแล้วจ่าทำมานานมากแล้วนะไม่หายสักทีเลยทำไงดีจ่า คือผมก็ต้องถามย้อนกลับไปนะครับคุณทำมานานแค่ไหนบางคนนะทำมาแค่เดือนเดียวครับ เดือนเดียวเองครับมันก็ยังไม่หายเลยครับเพราะผมว่าให้ท่านผู้ชมอะฝึก1เดือนรักษาอีก2เดือนก็เป็น3เดือนใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องผ่าน3เดือนไปก่อนครับมันถึงจะเห็นผลที่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณยังทำน้อยไปนะอันนี้กรณีแรกนะคือทำน้อยไปแล้วรีบเร่งกรณีที่2ทำมานานแล้ว6เดือนแล้วไม่เห็นหายสักทีเลยจ้า งั้นผมถามกลับไปอีกคุณดีขึ้นไหมคุณทำท่าผมทุกวันเนี่ยอาการของคุณมันดีขึ้นบ้างไหม คือคุณรู้สึกไหมว่าเอ้ยขาเริ่มหายชานะเริ่มเดินได้นะ เริ่มลุกเริ่มนอนสบายไม่ต้องนอนคว่ำอีกแล้วนอนหงายได้เลย เนี่ยถ้าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น แสดงว่ามันดีขึ้นครับคุณก็ทำต่อไป เดี๋ยวมันก็หายในที่สุดนะแต่ถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้ที่ผมถามคุณไปคุณทำตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งเข้าเดือนที่6อ่ะคุณไม่มีอาการดีขึ้นเลยมีแต่เจ็บปวดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มันก็มี2สาเหตุเท่านั้นครับ1คุณไม่ได้เป็นครับคุณเป็นอย่างอื่น โอเคไหม2คุณเป็นแต่คุณทำไม่ถูกต้อง และคุณยังทำกิจวัตรประจำวันซ้ำๆอยู่ คือคุณทำไม่ถูกต้องหมายความว่าไงคุณยังทำไม่ถูกท่ามัน คุณยังแขนไม่ตรงคุณลืมไปคุณกั้นลมหายใจคุณทำไม่แรงพอ ใช่ไหมครับหรืออีกกรณีหนึ่งคุณทำถูกหมดทุกอย่างแล้วแต่คุณยังต้องไปทำงานอยู่และงานสิ่งนั้นก็ทำให้คุณเป็นมากขึ้นเช่นคุณต้องไปยืนนานๆคุณต้องไปนั่งนานๆคุณต้องไปยกของหนักบ่อยๆอันนี้มันก็ยากที่จะหายครับ แต่มันก็สามารถซูซีกันไปได้ทำให้มันบรรเทาได้ ผมตอบอย่างนี้ท่านผู้ชมโอเคไหม เนาะคือตอบให้ชัดเจนที่สุดนะครับอ่ะ คำถามก็มีเยอะแยะแหละนะครับต่อไปข้อห้ามบ้าง ข้อห้าม ห้ามในสิ่งที่ผมพูดเนี่ยห้ามกิน เพราะหลายๆคนไม่รู้นะครับว่าเอ๊ะไอเป็นโรคหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นมันไม่ควรกินอะไรครับจ่า ผมกินเหล้าได้ไหม ได้ครับเหล้าอ่ะคุณกินเหล้าได้แต่ หลังจากที่คุณกินไปแล้วแล้วคุณเมาไปแล้วเนี่ย คุณอาจจะไปประสบอุบัติเหตุล้มมั่งขี่รถชนนู่นนี่นั่นขาดสติไง มันก็ทำให้คุณเป็นมากขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ควรดื่มมันจนเมานะครับดื่มแค่พอประมาณนะครับดื่มแค่ตึงๆมึนๆแล้วก็หลับไปก็โอเคอยู่นะครับอ้าว สิ่งที่ไม่ควรกินอย่างยิ่งก็คือพวกที่มันเป็นยูริกนะครับอะไรที่เป็นกรดยูริกมันจะทำให้เราปวดมากขึ้นนะครับท่านผู้ชม ยกตัวอย่างเช่น อะไรวะที่มันอยู่ในผลไม้อยู่ในผักนะครับเราไป search หาดูนะอะไรที่เป็นยูริกเช่น ชะอม กระถินหน่อไม้ สะเดาอะไรพวกนี้อย่าเพิ่งกินนะครับให้เราหายก่อนแล้วเราค่อยกลับมากินมันได้นะครับ โซเดียม ก็ห้ามกินนะครับอย่ากินมากโซเดียมเนี่ยมันจะทำให้เราแย่นะครับโซเดียมมาจากไหนบ้าง โซเดียมมันก็มาจากพวกของเค็มท่านผู้ชมปลาร้าไม่ควรกินนะครับโซเดียมขนมอบกรอบที่มันใส่โซเดียมเยอะๆห้ามกินนะครับเราก็ไปดูนะอะไรที่มันมีโซเดียมเยอะแล้วอย่าไปกินมันนะครับโอเคเนาะ อ่ะใครที่ติดตามรายการผมตรงนี้นะครับแล้วก็ชอบรายการผมมากๆเลยนะก็อย่างที่ผมให้ดูนะครับสามารถที่จะโดเนทสนับสนุนรายการผมได้ตามหมายเลขบัญชีที่ผมลงไว้ตั้งนานแล้วเนี่ยนะครับ วิโรจน์แซ่ลิมธนาคารกรุงเทพนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้ไปพัฒนาช่องครับให้มันดีขึ้นนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับผมก็จะ ทำคลิปอย่างเงี้ยให้ท่านผู้ชมฟังแล้วก็ท่านผู้ชมก็จะมีกำลังใจที่อยากจะรักษาตัวเองนะครับท้ายสุดนี้นะครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะยิ่งมาถูกหวยรางวัลที่1อีกนะ ถูกหวยที่1 6 ล้านอ่ะไม่มีวิธีรักษาก็ไม่มีประโยชน์นะครับแต่นี้ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลย ท่านผู้ชมเห็นเอาไปทำตามกลับมามีชีวิตใหม่ได้นะ ขอเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆอดทนอย่าขี้เกียจทำถึงคุณจะเจ็บปวดมากให้อดทนทำไปเรื่อย แล้วคุณจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับจากนั้นคุณก็จะหายเหมือนกับเพื่อนๆที่มาลงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ วันนี้ลาไปก่อนครับ จ่าพันธ์วิโรจน์สวัสดีครับผม นี่ต้องเดินมาปิดเองนะเนี่ยเพราะว่าทำคอนเทนต์มันต้องเดินเท่ๆใช่ไหมแล้วก็หายไปแล้วเดินมาปิดกล้อง ตัดออกดีไหม